อ่ะก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม ZirFrong วันนี้เราก็อยู่กับหน้าเพจของเกม Soulsaver Online หรือว่า GhostOnline Serve Inter นะครับ ก็ขอโทษสำหรับ การอ่านอัปเดต patch ที่ล่าช้านะก็หลาย ๆ อย่างเนาะไม่ มันเพิ่งเปิดเทอมได้สักพักหนึ่งแล้วผมก็ อย่างที่รู้ ๆ กันนะเวลเวลตัวใหม่นะครับเวลตัวใหม่ด้วย แล้วก็ ไม่ว่างด้วยนะครับขี้เกียจด้วย อืมอันหลังเนี่ยประเด็นใหญ่เลยนะครับ แต่ช่างมัน โอเค ก็เข้าเรื่องเลยแล้วกัน เดี๋ยวมันจะยืดเยื้อนะครับ อ่านอัปเดตนะครับอ๋อโอเค เอาตรงนี้ก่อนเลย ไอ้ตรงเนี้ย ไม่อ่านแล้วกันไอ้อัปเดต for August เนี่ยมาอ่านตรงนี้นะครับกอมแค่อยากพูดว่า สรุปนะ ตรงเนี้ยกอมบอกว่าเขาขอโทษที่อัปเดตช้า แล้วก็ เขาหวังว่าผู้เล่นอย่างเราๆเนี่ยจะมีความสุขกับไออีเวนต์ครบรอบ แปด ปีอะอีเวนต์ที่แล้วอะแล้วก็ เรื่องเลเวล ร้อยแปดสิบห้า เนี่ยเขาบอกว่าเขาอยากให้พวกเราอะพักกันก่อน คือมันจะอัปเดตในในใน ในเร็วๆนี้แหละ แล้วเขาบอกว่าติดตามได้ใน Facebook พวกโซเชียลหน้าเว็บอะไรเงี้ย หน้าเว็บเกมอะไรเงี้ย เดี๋ยวเขาจะแจ้งอีกทีนึง ถ้ามีข่าวสารใหม่ๆนะครับ โอเค ต่อมา Reminder of Rules of Conduct Update นะตรงนี้ก็ เหมือนเดิมนะครับ ก็คือกฎนะมี สาม ข้อ สาม ข้อใหญ่ๆก็คืออ่า ปาร์ตี้กับพวกโปรและได้รับผลประโยชน์ ทางใดทางหนึ่งกับโปรนะครับ สอง การเทรดเงิน โดยใช้โซเชียลมีเดียอันเนี้ย ผมคิดได้สองแง่ คือเขาให้คำว่าอะไรเนี่ย illegal มาที่แปลว่าผิดกฎหมายใช่ไหม ก็คือผมคิดได้อย่างเดียวว่า ไม่สิคิดได้สองอย่างว่าอย่างแรกเราซื้อ M Pro ซื้อของจากโปรผ่าน Facebook ใช้ Facebook เป็นตัวการ เป็นตัวกลางไอสัตว์พูดผิด เป็นตัวกลางในการซื้อขายอะไรเงี้ย ก็ผิด อันนั้นผิดอยู่แล้ว ยิ่งซื้อกับโปรยิ่งผิด อีกอย่างหนึ่งคือ การเทรดของขายของที่เป็นเงินจริงอ่ะ อันนี้มันมันผิดกฎของเกมอยู่แล้ว แต่ว่ามันอะลุ่มอล่วยกันได้ เพียงแค่ว่าถ้าเกิดการโกงเกิดอะไรขึ้นมากอมจะไม่รับผิดชอบนะครับ ซึ่งตรงเนี้ย ไม่รู้ว่ากอมมันนับด้วยไหม แต่เอาเป็นว่าเขาน่าจะหมายถึงทั้งสองอย่าง หรือไม่ก็อย่างใดอย่างหนึ่ง เอาเป็นว่าฟังหูไว้หูนะครับ มาโค โอเค มาโคเนี่ยแน่นอนผิดอยู่แล้วนะครับ ใช้โปรแกรมช่วยเล่นนะครับ แต่ก็ยังเห็นใช้กันอยู่แถมใช้กันมากขึ้น นะครับจำนวนประชากรที่เวลมือตอนนี้น้อยมาก นะครับ ผมไปเวลที่ ดี เอ็ม วี เอช ดี เอ็ม วี หรือที่เราเรียกกันบ้านๆว่าหนานฟงเนี่ย กูเจอทุกแนวทุกที่ทุกเวลาแม่งบางคน on เกม สามสี่ วัน ไม่ปิดคอมเลยไอ้เหี้ยแม่งมาโคอยู่นะยี่สิบสี่ชั่วโมงเย็ดแม่ ด่าไม่ได้ด้วยนะ ด่าแล้วโกรธด้วยนะ กอมก็ เหมือนว่าตอนนี้มันเยอะเกินจนกอมเอาไม่อยู่นะครับ แล้วก็ หลายสิ่งหลายอย่างที่อยากจะฝากถึงมาโคก็คือ อ่าโอเค มึงมาโคทำไป ทำไปคนเดียวพอ มาโคคนเดียว อย่าไปมาโคในตี้ มันอัปปี เข้าใจไหม คิดดู macro ในตี้อ่ะมึงไปปล่อย macro มึงไม่ต้องเปลืองแรงเวลและมึงให้โปรแกรมเวลให้สองเสามึงก็ไม่ต้องซื้อ บางคนอ่ะบางคนใจดีหน่อยอ่ะถ้าซื้อเสาไม่นับแล้วกันแต่ถ้าบางคนไม่ซื้อ แม่งไม่ซื้อไม่ซื้อเสาไม่หารค่าเสา ไม่พอใช้โปรแกรมช่วยเล่นในตี้คือสบายอ่ะไม่ต้องทำอะไรมาถึงอู้ อี พี ขึ้นรัวๆเพื่อนตีเราตีใช้โปรแกรมเพื่อนใช้มือยุติธรรมไหมก็ไม่ฝากไว้คิดนะครับ ก็นอกเหนือจากนี้ก็มีนิดหน่อยคือเขาจะดูแลพวกผู้เล่นที่ไร้เดียงสาในที่นี้ก็คือเหมือนว่าถ้าเราเผลอไปเทรดกับโปรหรืออะไรสักอย่างกับโปรอ่ะก็มันจะดูเป็นเคส by เคสแบบว่าแล้วแต่เจตนาของเราว่าเราตั้งใจหรือเราไม่รู้นะครับ ก็ไปไกล่เกลี่ยกันกับกอมทีหลังเรื่องนี้นะครับ แต่เขาก็คงช่วยเต็มที่แหละเนาะ อี พี Event นะครับอ่าเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับ ตารางคูณในแต่ละวัน ปกติอ่ะวันอังคารกับวันเสาร์อ่ะเอาวันอังคารก่อน วันอังคารเนี่ยจะคูณตอนเย็นคือห้าโมงเย็นถึงสามทุ่มใช่ไหมแต่นี้เปลี่ยนแล้วเป็นตีสี่นะครับถึงแปดโมงเช้า จริงๆหก เอ เอ็ม ถึงเก้า เอ เอ็ม เนี่ยต้องแปลงเป็นเวลาไทยก่อนนะ เพราะว่าบ้านเรามัน จี เอ็ม ที บวกเจ็ดแต่ในตารางเนี่ยมันเก้านะครับ เพราะงั้นอันนี้ลบออกสองชั่วโมงก็จะเป็นตีสี่ถึงเจ็ดโมงนะฮะ แต่ว่าที่ผมเคยลองอ่ะมีอยู่คืนนึงไม่ได้นอนนะเพื่อ test เลยเนี่ย มันคูณได้ถึงแปดโมงเช้านะครับ เพราะงั้นไม่ต้องรีบขนาดนั้น ก็เวลต่อไปจนกว่าคูณจะหมดนะครับผม วันเสาร์เหมือนกัน วันเสาร์ก็เปลี่ยนจากตอน เอ่อ วันเสาร์นี่มันเปลี่ยนจากตอนไหนวะ แปดโมงใช่ไหม แปดโมงถึงบ่ายโมง นี่เปลี่ยนเป็นตีสี่ถึงแปดโมง เพื่อ <laughs> ไม่รู้เปลี่ยนทำไม เอาเป็นว่าเปลี่ยนแค่สองวันนะครับ ที่เหลือก็เหมือนเดิม ต่อมา game content นะครับ อ่า รักษาเสถียรภาพเซิร์ฟเวอร์ แล้วก็แก้บั๊ก คือเซิร์ฟแม่ง lag กว่าเดิมอีกนะ ตอนนี้บั๊กก็ บั๊ก skill สะท้อนกูก็ยังกดไม่ติดเหมือนเดิม คือมันเห็นผลแหละของมือสังหารอะปั๊บสะท้อนกดโอเคเห็นผล แต่ว่าไม่ขึ้น ไม่ขึ้นเอฟเฟกต์ skill ให้อ่ะ เออ แล้วก็ end event ก็คือ อีเวนต์ที่แล้วครบรอบแปดปีเอาออกหมดทุกอย่างยกเว้น ยกเว้นไอ้นี่นะครับ อ่า พวกซีลผนึกวิญญาณนะครับ ไม่เอาออกเพราะว่าอะไรไม่รู้ แต่ว่าถ้าใครจะตีบวกหรืออะไรก็ตามแต่ก็ใช้บริการร้านตำราดีกว่านะครับ มันติดโอเคกว่า อ่ะ ไป เอ่อ ส่วนพวกอีเวนต์อื่น อ่า ส่วนอีเวนต์ที่แล้วอันอื่นๆเนี่ยก็เอาออกมาแล้วนะครับ ต่อมา new event ก็คือ อ่า เข็มขัดนะครับ เข็มขัดเนี่ยเขาให้เราเก็บน้ำแข็ง มัน มันจะหน้าตาเหมือนก้อนธาตุน้ำแข็งนี่แหละ แต่มีตัว E ติดไว้นะครับ เก็บครบ สิบห้า อัน เราก็มาแลกที่ร้านอาวุธเนี่ย อ่า this belt melts นะครับ ก็แลกไปเลย ใช้น้ำแข็ง สิบห้า อันในการแลกนะครับ เข็มขัดเตือน อยู่ได้แค่ สิบสอง ชั่วโมง เพราะงั้น manage เวลากันดีๆ ให้ตรงกับคูณนะครับ ไม่งั้นจะเสียผลประโยชน์อย่างมากนะครับ เตือนแล้วนะ ต่อมาถุง คิว คิว ก็มีเสา เอ็ม ดี เอส กับ Guest Party Slate นะครับ ก็คือเสานั่นแหละ เอ็ม ดี เอส เนี่ยเป็นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คูณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งชั่วโมงนะครับ ผลของ เอ็ม ดี เอส เนี่ยมันจะคล้ายๆกับไอ้ป้าย ถ้าคนเล่นเซิร์ฟไทยก็น่าจะเป็นป้ายไอ้เนี่ย มันจะมีอยู่อีเวนต์หนึ่งของเซิร์ฟไทยที่มีป้ายคูณสอง อี พี อ่ะ เออ ครึ่งชั่วโมงอ่ะ เออ อารมณ์นั้นอ่ะ มันเหมือนกันเลย เอฟเฟกต์มันอ่ะ ใช้คู่กับเสาได้นะครับ คือเราปักเสา อ่า สมมติปัก แอล เอส อ่า เรากดไอ้ เอ็ม ดี เอส ได้ โอเค ทำงานพร้อมกันได้ แต่ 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 เอ็ม ดี เอส เนี่ย เท่าที่รู้มา มีคนบอกว่าเทรดได้นะครับ แต่พวกเสาพวกเนี้ย ผมไม่รู้ว่าเทรดได้หรือเปล่า เพราะว่ายังไม่มีใคร ยังไม่มีเพื่อนผมมาเปิดได้นะ โอเค คิว คิว ห้าครั้งก็ไปลุ้นกันนะครับผม ต่อมา อ่า mosquito coil is need นะครับ ก็คือเก็บไอยากันยุงอ่ะ ยี่สิบ อันเอาไปแลกที่ไอคนที่อยู่ตรงที่ลานตกปลานะครับ ไอตรงคนที่ขายเหยื่อนะ ไม่พาไปนะ มันน่าจะเป็น เอ็น พี ซี ที่เรารู้ๆกันอ่ะ ของในนี้ก็มี อ่า พวกชุดทหารเรือนะครับ Royal Sailor นะครับ ก็มีชุดทหารเรือที่ดีๆหน่อยนะ แล้วก็เมืองเนโกะนะครับ เมืองเนโกะเนี่ยมันจะมีให้เราเดินเดินเช็คดูมันจะมีตัวให้ทำ quest ก็คือ อ่า เนโกะ Daddy กับเนโกะ Mom นะครับ เนโกะ Mom เนี่ยจะให้เราไปตีหญ้า ยี่สิบ ครั้งนะครับ แล้วก็เนโกะ Daddy เนี่ยจะให้เราตีปู แล้วให้เราเก็บไอ้ก้ามปูมา รู้สึกถ้าจำไม่ผิดน่าจะ ยี่สิบ อัน เออ ยี่สิบ อันใช่ มันบอกอยู่ ก็ทำเสร็จสองตัวจะได้เหรียญรวมๆกัน สามสิบ เหรียญนะครับ เอาไปแลกกับเนโกะนะครับ เนโกะ Master มันใช้รู้สึกจะ ยี่สิบ เองนะ เออ ยี่สิบ เหรียญแลกได้ ในนี้ของดีก็มีหมวก หมวกทหารเรือ แล้วก็พวก อ่า ผ้าคลุม ผ้าคลุมแบบเนี้ยนะครับ อันเนี้ย เนี่ย ผ้าคลุมแบบที่ผมใส่แต่เป็นสีชมพูนะครับ อืม แล้วก็มีพวกชุดเนโกะอะไรพวกนั้นน่ะ ชุดลูกไฟวิญญาณ ชุดผีตาหวานอะไรเงี้ย ต่อมาก็ อ่า New Cash Item ก็จะมีถุงเกลือนะครับ เป็นแบบถุงสุ่มถุงในถุงในถุงอ่ะ คือในช็อปอ่ะมันจะมีถุงเกลือขาย อ่า เนี่ยแบบเนี้ยนะครับ ซึ่งในถุงเนี้ยมันก็จะมีถุงอยู่อยู่ข้างในอีก ซึ่งถ้าเราสุ่มถุงนั้นได้โอกาสสุ่มไม่ยากนะครับ มันจะเป็นถุงกลาง และในถุงกลางอ่ะจะมีถุงใหญ่อยู่ข้างในอีกทีหนึ่ง ซึ่งในถุงใหญ่อ่ะของรางวัลจะดีมากนะครับ แล้วก็พวก อ่า New Fashion นะครับ นี่กล่องเป็น New New Fashion เป็นเทนนิสนะครับ ก็มีโอกาสสุ่มได้หนึ่งในหกชิ้นนี้ต่อหนึ่งกล่องนะครับ หนึ่งกล่องได้หนึ่งโอกาสได้หนึ่งในหก โอเค ไปสุ่มกันดูขอให้ได้เดโคกันเยอะๆนะครับ กับผ้าคลุมเพราะมันสวยดีเนาะ อ่าส่วน Lucky Power อะไรนี้พูดไปแล้ว โอเค อีเวนต์นี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ก็อยากจะบอกถึงผู้เล่นนิดนึงว่าส่วนตัวผม ผมยอมรับว่าอีเวนต์นี้มันน่าเบื่อจริง เพราะว่าอีเวนต์ที่แล้วอ่ะมันดีมากนะครับ มันเป็นเพราะอีเวนต์ที่แล้วมันมันดีมาก เพราะงั้นอีเวนต์นี้ก็เลยดูน่าเบื่อ แต่ว่าไม่อยากให้เราไปมองว่ากอมทำงานแย่กอมไม่ดูแลผู้เล่นอะไรเงี้ยคือกอมทำงานหนักมากนะเอาจริงก็ไม่อยากให้เรามองแบบนั้นนะครับอ่ะถ้าเทียบกับ จี เอ็ม เซิร์ฟไทยอ่ะผมได้ยินมาว่า จี เอ็ม เซิร์ฟไทยเนี่ยก็ทำงานดีประมาณนึง แต่ว่าถ้าเทียบกับกอมแล้วก็กอมดีกว่านะครับ อันนี้ผมก็พูดตามที่ได้ยินได้ฟังมาแล้วก็เท่าที่เห็นตามเนื้อผ้านะครับ โอเค สุดท้ายนี้ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆด้วยสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับผม